สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแฟนประกายแสง NuTTy และนี่คือเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับผมเซิร์ฟญี่ปุ่นของผม เจเมเล เลโอนามาแล้วนะครับและผมเตรียมเพชรไว้ 41,118 เพชรจะเป็นยังไง เชิญรับชมเลยครับผมและขอบคุณสำหรับพี่บัตร729 บาทด้วยครับขอบคุณมากครับพี่บัตร729 บาทจากพี่บัตรไปลุยกัน อ้าว
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยหรือ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด
หรือ
10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์ถูกเติมง่ายเติมไวบริการ
สาม เติม
24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
อ่ะ ก่อนที่ไปสุ่ม มีกิจกรรมก็คือตอนนี้คุณแจ บอกเลยมันเลือกได้ฮะมันเลือกซีซั่นได้แต่ผมเลือกชาลอตมาแล้วนะเดี๋ยวค่อยทำไอ้นี่กันมันเลือกได้ตั้งแต่ซีซั่น1ยันซีซั่น6เลยนะครับแล้วก็อันนี้ไม่มีโบนัสเติมเงินแล้วก็อันนี้บิงโกซึ่ง แปลไม่ออกครับเดี๋ยวต้องไปแปล <laughs> คือยังไม่ผ่านเลยนะครับผมแปลไม่ออกครับแล้วก็มีกิจกรรมตีบอสนะครับผมแล้วก็ login ปกตินะครับ มา พี่บัสบอกแจกสมาชิกยังไงอ้าวช่องแชทคนไหน <laughs> จุ๊จุ๊อ้าวแล้วผมเผลออ่านไปแล้วเฉยเลยขออภัยพี่บัสโอ้ผมอ่านไปเฉยเลยที่เขาบอกให้จูๆอยู่ ต้องถามในช่องแชทแล้วพี่บัส <laughs> โอเคมาเจเมเล โอเลนา เลโอนา เมเลเดี๋ยวไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เผาไหม้เหมือนกันนะครับผมเป็นสายแท้งสีเขียวนะครับสายแท้งสีเขียวซึ่งโจมตีซึ่งไม่ใช่ดิ skill เจ๊แก skill เจ๊แกมีแต่ เขาเรียกว่ามีแต่ <laughs> สายโจมตีมีแต่ damage นะครับก็จะเน้นไปที่ damage ของเวทนะครับเพราะว่าเวทพี่แกเจ๊แกเขา มาก่อน เขามามากกว่า attack นะครับแล้วก็เป็นสายแท้งนะครับเลือดค่อนข้างเยอะเลย 70,000 แล้วก็ endure 63 เลยนะค่อนข้างเยอะเลย pen 96 ความเร็ว 100 นะครับอ่ะไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับคลิปนี้ต้องสุ่มอย่างเดียวเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปปั้นแล้วก็คลิปรีวิวนะครับ ไปลุยกัน ก่อนที่จะไปสุ่มลืมบอกไปเจ๊แกเขาตั๋ว limit เจ๊แก <laughs> โอ้โทษ NuTTy นะ ขอโทษพี่บัสผมตอบไม่ได้ผมอัดคลิปอยู่ไงอัดคลิปอยู่นะครับผมอ่ะขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่ด้วยครับคือจะบอกอย่างนี้ ตั๋ว IPC ผมไม่มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้เติมนะครับ อ่ะก็ต้องใช้อันนี้นะครับผมอ่ะ เหมือนแอสตาปีกครับไปลุยกัน20ครั้งแต่ซื้อตั๋วม่วงเราซื้ออยู่แล้วครับแล้วมันจะเพิ่มตอนที่มันถึงครั้งที่13พอเหลือ13ครั้งให้ซื้อมันจะเพิ่มเป็น 1,500 เพชร นะครับ เดี๋ยวพี่บัสจะแจกสมาชิกผ่านไลฟ์นะครับ <laughs> ผ่านคลิปด้วยเพราะว่าตอนนี้อัดคลิปอยู่นะครับผม13เพิ่มเป็น 1,500 นะครับเตรียมเพชรไปด้วยนะครับถ้าเกิดใครเล่นเซิร์ฟไทยอยู่นะครับมาดูกันว่ามันเป็นอย่างไรนะครับตรงนี้ 1,500 ไปเรื่อยๆก่อนเราซื้ออย่างไม่หยุดยั้งไงเราซื้ออย่างไม่หยุดยั้งแล้วก็ขึ้นเป็น 1,800 ครับแต่เราก็ชิวไงเพราะว่าจำได้ไหมแอสตาผมอ่ะก็มีประมาณ 40,000 เพชร แล้วก็ยามิกับตู้รักมาผมก็มีประมาณ 40,000 เพชรเพราะว่าผมไม่เอาเพชรไปใช้อะไรเลยครับเก็บอย่างเดียวเก็บอย่างเดียวไม่ใช้จ่ายอะไรเลยคือพอได้ตัวปุ๊บหยุดสุ่มหยุดสุ่มแล้วก็อันนี้ต่อส่วนอันนี้ 20,000 ซึ่งผมจะไม่ซื้อนะเพราะว่าเพชรไม่พอครับ ก็เห็นกันอยู่ว่าเพชรไม่พอ <laughs> นะครับผมมา โอมพลังพี่บัส พลังพี่บัสพลังอาเจถึงอาเจจะไม่สะดวกแต่พลังอาเจสถิตอยู่ที่ผมแล้วไปครับ turn แรกประตูทองพร้อมกับชุด แม่ไม่ชุดสวยให้หน่อยเฮ้ ไม่เป็นไรครับสวัสดี280ท่านที่มารับชมพร้อมกันณที่นี้แห่งนี้ด้วยนะครับผม เรากด skip ไปก่อนได้ครับเราเป็นการลองเชิงครับเฮ้ยจริงๆเราลองเชิงได้อีกทีหนึ่งนะเนี่ย เราลองเชิงแบบนี้ได้ มีตั้ง500นี่ประตูทองไปเลยนี่เป็นไง ดีนะ LR ไม่ออกเนี่ยเราลองเชิงไปก่อนเราละลายดวง ละลายดวงไปก่อนนะครับผมละลายดวงไปก่อนนี่เขียว9อ่ะเขียว9จัดไปนี่ อุ้ยพี่บัสครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าที่ OPM ครับ สมาชิกเย้ พี่บัสต้องเป็นสมาชิกก่อนนะตรงนี้ <laughs> กี่เดือนกี่ปีแล้วครับเนี่ย มาอาเจ๊ต่อครับ เรามีตั๋วต่ออุ้ยมันไม่บอกอ๋อเหลือ200ตั๋วแต่เราจะสุ่มแค่การันตีนะเราจะเก็บตั๋วไว้สำหรับตัวหน้านะครับเพราะว่ากิจกรรมมันมี login แจกตั๋วด้วยนะครับผมมา แล้วประตูทองไงล่ะแล้วชุดธรรมดาก็เงียบครับ เราอุตส่าห์ละลายดวงไปแล้วนะ มาดิ300ท่านสวัสดีด้วยครับ2ครั้งไม่เป็นไร3ครั้งต้องมาแล้วหรือเปล่า2ครั้งไม่เป็นไร3ครั้งแล้วต้องมาแล้วหรือเปล่าอีก180ทีจะเป็นอย่างไร3 2 1ไป ปาตูทองพร้อมกับชุดสวยมันจะเป็นไปไม่ได้เลยนอกจากลืมตาอ้าปากแล้วก็ทีละเทพเป็นสมาชิกมาแล้ว1เดือนครับยินดีต้อนรับสู่เจ้าที่ OPM อีกครั้งหนึ่งเลยครับสมาชิก ไม่ลืมตาอ้าปากว่ะ อย่างน้อยต้องมีการ์ดอย่างน้อยต้องมีการ์ดเพราะว่าเราได้1การันตีแน่นอนเราได้1การันตีแน่นอนเพราะ170บาทเราต้องได้การ์ดครับปาตูทองอีกแล้ว โอ้สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับฝากสวัสดีด้วยครับถ้าใครยังไม่ได้ทักทายนะครับทักทายผ่านตรงนี้นะครับ พลังผมหายไปไหนหมด โอ้ย40 ครั้งมา2แล้วล่ะต้องมา2ประตู เฮ้ยแต่ประตูเงินเหลือชุดสวยว่ะ ได้ปะล่ะ ทุกคน โอ้ no ใช้สูตรเอาแมวมากดครับไม่มีแมวครับ รู้แล้ว ผมรู้สูตรแล้ว ผมวันนั้นน่ะวันนั้นผมไปคุยกับยามีแล้วได้เว้ย สวัสดียามี ผมคุยกับยามีแล้วได้เว้ยเนี่ยคุยอย่างเงี้ย รับรอง ได้แน่นอน ไป ปลาตูทองไงล่ะแล้วก็ชุดสวยแม่สูตรยามิมันได้ผลเป็นไงสูตรยามิมันได้ผล มา สองว่าล่ะโอ้โหเขียวล้วน <laughs> มาขอการ์ดก่อนเลย ขอการ์ดก่อนเลยตัวช่างมันขอการ์ดไปก่อนมานา skin มานา skin ยังไม่มายังไม่มาลืมบอกไปการ์ดมันขี้โกงมากนะครับ ผมบอกเลยการ์ดมันขี้โกงมากนะครับมอบมานา skin นะครับ ยังอาณาจักรโคเวอร์ยังเป็นตัวอะไรล่ะไม่เอา
我がライバルにふさわしい。
มา
なかなか面白いではないか。
พี่น้องมัน อยากได้พี่ อยากได้พี่ อยากได้พี่เข้าใจไหม เข้าใจไหมกูอยากได้พี่ อะไร อะไรขึ้นโอ้โห ยามิ ยามิมาโฮยามิมาทุย จะบอกว่า50ใบไม่ได้เลยงั้นเหรอ นี่มัน พี่บัสถึง donate ให้ผมแต่ว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นผมก็ไม่เติมอยู่ดีนะครับผม <laughs> ผมจะยึดถือยึดมั่น หลักการของผมไว้คือผมจะไม่เติมเพิ่มเด็ดขาดนะครับสำหรับ เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเงินตัง donate นะครับเดี๋ยวผมจะไปเติมเซิร์ฟไทยนะครับใช้ตังพี่บัสคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นผมขอร้องแหละมาได้ไหมฮะ400 กว่าคนที่ดูอยู่สดนะขนาดนี้นะครับส่งบอมเกนกี่มาให้ผมชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ให้ตายเถอะ เฮ้ย เยี่ยกี่ใบแล้วเนี่ย80ใบไปแล้วเหรอ การ์ดมา2ใบเลยไหมการ์ดมา2กูยังพูดไม่ทันขาดคำประตูเหลือประตูเงินใส่ พี่โคตรเกลือเลยว่า พี่ต้องพึ่งดวงอาเจแล้วว่า อาเจ อาเจอาเจ บุญบารมีสั่งที่สั่งสมกันมาอาเจครั้งเนี้ย100 ครั้งแล้วอาเจ อาเจ เอออย่างน้อยประตูเงินก็มีมาให้ลุ้นเหมือนกันไอ้สองไหมล่ะฮะ ขอการ์ดอ่ะ ขอการ์ดอ่ะฮะ ฮะ ฮะ มาประตูเงินอย่างน้อย ตูมไอ้ซิสเตอร์ลิลลี่มาว่ะการ์ด มาแน่มีคนบอกนินจาเจ้านินจาบอกโอ้โห412 คนมาว่ะ412 คนมาว่ะตรงนี้ ยังอีกเหรอการ์ดไหมล่ะเอ้ยดีนะที่กด skip ไปต่อไปเป็นการ์ดการ์ดหน่อยตุ้ม สีทองไม่มาหน่อยวะฮะ ขอสีทองได้ไหมอ่ะฮะสีทองอ่ะ อย่าลุงอรุณอย่า นะไอเขามาสองตัวแล้วนะเฮ้ย
肉
เฮ้ย
許さない。殺してやる。私たちの
อะไร
消えない。
มาทำไม นี่เผาไหม้สองตัวแล้วนะโอ้จะมาเล่นเผาไหม้เหรอ รู้สึกว่าแอดเอ้ยรู้สึกว่าใครวะนนก็ได้ปะนนทการ รู้สึกทำไม เศษเกลือพี่กระเด็นออกจากกระเป๋าไปดีกว่า <laughs> ใจเย็นพี่บัสอยู่อาจจะช่วยผมก่อน100ตั๋วเราได้มา2 SSR ครับซึ่งเผาไหม้ทั้งคู่ปลาตูทองพร้อมกับชุดธรรมดา เผาไหม้แบบรุนแรงจัดๆจริงๆ100ใบเอา2ตัวเหรอ2ตัวเผาไหม้อะ <laughs> น้องมันกับฟาหน้า ต้องใจเย็นต้องใจเย็น ทุกคนครับพี่รู้อยู่แล้วล่ะว่าโลต่อไปมันจะออก นะครับผม ตรงนี้ครับ460คนดูครับเอาใจช่วยผมหน่อยดิ กระทืบไลค์ให้ผมหน่อยดิ กระทืบไลค์ให้ผมหน่อยถ้าชอบใจ ว่า โอ้เหลือ80เหลือ80ครั้งไม่เหมือนแอสตาเลยว่ะแอสตาได้การ์ดมา2ได้ตัวมา2มา พลังไปไหนหมด อะไรวะ ลืมตามาสักนิดนึงไหมอ่ะให้ชื่นใจไหมอ่ะ เฮีย เอาแล้ว เหลือ70ครั้งต้องมาแล้วไหมอ่ะขอ3เลยได้ป่ะขอ3เลยได้ป่ะขอร้อง ไอ้ปู่ตะโกนว่าไอ้ปู่พี่บัส3ขอ3ขอแค่การ์ดอะแค่การ์ดก็คุ้มแล้วโอเคมานา skin เฮ้ย
私、この場所で歌うの好きなんだ。これを機に仲良くなりましょう。
ทุกคนอยากเห็นรีวิวไหมครับ ไม่ใช่รีวิวคาโฮโนะนะ หมายถึงรีวิวเจเมเลโออะเจเมเลโอเลโอนาเนี่ยฮะ ฮะ อีก60อีปู ไม่ได้เราด่าเขา500คนดู ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามากันอย่างคับคั่งนะครับผม โอ้ยข้างบ้านด่ากูไม่สนแล้วเว้ยเดี๋ยว ต้องยืนสุ่มสินะ ตื่นดิปาริซ่าตื่นมาก่อนดิ ตื่นมาก่อนดิ ปาริซ่าตื่นมาก่อนดิ แม่งไม่ไหวแล้วเว้ย อุปกรณ์พอปะวะ ยังไม่สนแล้วออฟเอิร์ฟอะไร ไม่เอาวันนี้ไง เอ็ดเป็ดออฟเอิร์ฟอะไรไม่สนแล้วจังหวะนี้ ถ้าดวงมาขนาดนี้2อันก็เอามา ให้มันได้อย่างนี้สิวะ ป้าบอทำทำไมเนี่ย โอ้ ใช้สูตรยืนได้เลยยืนสุ่มเมื่อกี้แม่งอย่างเกลือ50 ครั้งสุดท้าย โอ้ยโอ้โหเอ้ย โอ้ย บ้าบอ เดี๋ยวว่าแต่ตัวเลยการ ไม่มีตัวมันมา40 ครั้งการันตี โอ้ โห หนักจริงครับ แอตตาปีกที่เรียกได้ว่าดวงดีดวงดีแล้วนะแอตตาปีกเนี่ยดวงดีมากเลย ได้การ์ดมา2ทำ5ดาวตั้งแต่วันแรกแอเจเมเลโอบอกให้ ดูที่ดู ผมดองไว้นะถ้าได้การ์ดมันมานะ ที่ถ้ามันได้การ์ดมันมานะ ผมยัด4ดาวได้เลยนะ ผมดองไว้นะครับเนี่ยตั้งแต่แอตตาผ่านไปเนี่ย นะครับผมส่วนอีเศษเนี่ยไม่มีครับไม่มีให้ นึกว่าจะได้สัก2ตัวถ้าได้สัก2ตัวที่ทำสองดาว ปลาตูทอง ชุดสวยขอ3ลืมตาปากได้แล้ว ผิดเอ้ย เฮ้ยมา1ว่ะ กาปะล่ะ ผิดตู้หรือเปล่า <laughs> ผิดตู้หรือเปล่า ผิดตู้หรือเปล่าเนี่ย การ์ด ขอแค่การ์ดอย่างเดียวคือคุ้มเอาอย่างนี้ดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่าการ์ดอย่างเดียวคือคุ้ม การ์ดอย่างเดียวคือคุ้ม
皆さん。
ดีมากมิโมซ่า อย่านะ
僕の
กอร์ดอนแรมซี่ อีหัวเห็ด
君。
ยังดียังดีการ์ดทุกคนการ์ดมัน นี่อาปากนี้นะ อย่างน้อยกูได้การแล้วเว้ย มา โอ้โห โอ้โห ในที่สุด yes ไม่ yes ไม่ใช่นี่อะไรได้เห็นรีวิวแล้วได้เห็นรีวิวแล้วอีก20 ครั้ง มาหน่อยเว้ยเอาการ์ดมาสัก3ใบเลยเอ้ยเอาการ์ดมาอีกสักใบหนึ่งจะได้ทำ5ดาวไง เอาการ์ดมาอีกสักใบหนึ่งจะได้ทำ5ดาวไงไอ้ปู่จัดให้เปล่าเดี๋ยวรีวิวการ์ด5ดาวให้ดูเลยฮะ ปู่ไอ้ปู่จัดการ์ด5ดาวมาให้หน่อยดิ นะอยากดูการ์ด5ดาวเปล่าทุกคนอยากดูการ์ด5ดาวเปล่า ถามงี้ดีกว่า ตัวไม่สนแล้วตัวกูเอาการันตี ตัวเอาการันตี ขอการ์ดอีกใบหนึ่งกูทำ5ดาวให้ดูเลย ขอแค่นี้พอไอ้10 ครั้งสุดท้ายเนี่ยแต่มันการันตีใช่ป่ะใช่มันการันตีแล้ว คุ้มกว่าตัวก็การ์ดเนี่ยแหละอ่ะ10 ครั้งสุดท้ายครับผมจะไม่สุ่มต่อแล้วนะครับผมเก็บตั๋วไว้ไอ้ตัวนี้แม่งเกลือเหลือเกินมาประตูทองอยู่แล้วมึงต้องมาทำให้กูดูชุดสวยอยู่แล้วมึงต้องมาทำให้กูดูลืมตาอ้าปากอยู่แล้วมึงไม่ต้องมาทำให้กูดูมา2ก็พอ เงียบ ไม่เป็นไรไปดู cutscene มัน เดี๋ยวขอเวลาไปปั้นก่อนนะ ไม่ยัดดาวให้มันได้ไหมอะ <laughs> มันไม่มาทำให้5ดาวไม่เห็นน่ะแต่การ์ดมันโกงจริงการ์ดต่อให้มันไม่5ดาวก็โกงแล้วครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูคลิปรีวิวเดี๋ยวไปปั้นก่อน อ๋อน่าจะไม่ทำคลิปปั้นมึงน่าจะทำคลิปรีวิวเลยเดี๋ยวปั้นผ่านไลฟ์นี่แหละถ้าใครมาดูคลิปเนี้ยอยากดูตอนปั้นก็มาดูไลฟ์ย้อนหลังเอาแล้วกันนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับ ตรงนี้ อย่าบอกนะมึงมาลงสุดท้ายเลยฮะ อย่าบอกนะมึงมาลงสุดท้ายเลยฮะ ปั้นในไลฟ์ครับเดี๋ยวปั้นในไลฟ์ครับปั้นในไลฟ์อยู่แล้วปั้นในไลฟ์อยู่แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวทำรีวิวด้วยเพราะว่าผมแปล skill มาแล้วแปล skill มาแล้วการ์ดมันดีการ์ดมันดีการ์ดมันดีจริงแต่5ดาวมันจะโกงมากแต่5ดาวโกงจริง5ดาวมันโกงจริง600คนสวัสดีขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆครับ ตรงนี้มันโผล่มาตัวสุดท้ายจริงๆด้วยว่ะน้องๆ <laughs> มันโผล่มาตัวสุดท้ายว่ะ
私が貴様らをしごいてやる。たるんでるようだから鍛え直してやる。
โอเค อาเจ มันมาโลสุดท้ายวะมันมาตัวสุดท้ายเลยเนี่ยอาเจ พาไปดู skill หน่อยๆแล้วกันพาไปดู skill หน่อยๆแล้วกัน สักนิดนึง แต่ว่าจริงๆต้องใส่ของเวทนะครับเห็นหลายคนบอกมาอีคาโฮโนะ
これを機に仲良くなりましょう。
อี เดี๋ยวเศษไปย่อยทำอย่างอื่นอยู่ไหนวะ
たるんでるようだから鍛え直して。
เดี๋ยวต้องเปิดแอนิเมชันก่อนใช่ไหม ไปตะลุยแดนเวทมนต์ก่อน ตะลุยแดนเวทมนต์ เจ๊ ซิกี้ พาไปตุยแดนเวทมนต์ มา อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม โอเค โอเค ตาย ออกเปิด full animation ให้ดูเฉยๆแค่นั้นแหละไม่มีอะไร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  ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจุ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  จุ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 ไม่มีอะไร อะไรวะ <laughs> สักนิดนึงสักนิดนึงนะ ฮะ อยากดูอาเจ๊สักหน่อยฮะเฮ้ยฟาหน้านี่เรายังไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวไปปั้นหัวใจกับ เจ๊พร้อมกันเลยนะ อันนี้อะไรเนี่ย นี่ไงทดลองตัว เจ๊ costume นักดับเพลิงเหรอ ทีมนักดับเพลิงอ่ะ skill แรกครับ ต่อยด้วยความรวดเร็ว3ฮิตนะครับผม skill หมู่ครับอันนี้ รู้สึกจะล้าง buff ล้าง buff เอ้ยไม่ใช่ล้างโล่ด้วยนะล้างโล่นะล้างโล่ทุก ตัวด้วยนะล้างโล่ทุกตัวนะ ultimate skill ครับ ไปครับจังหวะนี้ตาลุกเป็นไฟลุกโชนขึ้นมาแล้วพุ่งไปอย่างด้วยความรวดเร็วแล้วลาเซนกันแบบ กระสุนวงจักรเพลิงไงตรงนี้โอเค